สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Lamphun Property กันอีกครั้ง ในวันนี้เราก็มีสวนลำไยสวยๆอยู่ในเขตชุมชนมาฝากกันครับ แปลงนี้จะเป็นสวนลำไยตั้งอยู่ที่บ้านต้นผึ้ง ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนครับ แปลงนี้จะอยู่ในเขตชุมชนเลย เข้ามาจากถนนลาดยางด้านหน้าประมาณ แปดสิบ เมตร ด้านหน้าทางเข้าแปลงที่จะเป็นถนนคอนกรีต เข้ามาจากถนนลาดยางประมาณ แปดสิบ เมตรครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่ง แปลงนี้จะอยู่บริเวณหัวมุมครับ มีไฟฟ้าและประปาพร้อมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ตรงบริเวณด้านข้างที่เห็นเป็นถนนคอนกรีตอยู่ ตรงนี้ในอนาคตในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ ทางเทศบาลมีโครงการที่จะขยายถนน โดยการฝังท่อลงไปในลำเหมืองนี่ครับ เพื่อให้ถนนกว้างขึ้น ถนนเส้นนี้สามารถไปออกสู่ทางหลวงตรงถนนซุปเปอร์ได้ครับ หน้ากว้างตรงบริเวณทางเข้าที่ติดกับถนน จะกว้างประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรครับ ลึกเข้ามาประมาณเกือบๆ แปดสิบห้า เมตร ขนานไปกับถนนคอนกรีตที่มีลำเหมืองอยู่ด้านข้างนี่ครับ ลำไยในสวนนี้จะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ต้น แปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นสวนเกษตร หรือว่าทำบ้านสวน หรือจะทำเป็นหอพักก็ได้ครับ เพราะอยู่ในแหล่งชุมชน แล้วก็ใกล้แหล่งธุรกิจแหล่งการทำงานของเมืองลำพูนครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากบิ๊กซีลำพูนเพียง สี่จุดหก กิโลเมตร ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมลำพูน สี่จุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน หก กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบหก กิโลเมตรครับ ถือว่าเดินทางสะดวกเลยนะครับ สามารถเข้าออกได้หลายทาง ลำเหมืองของที่ดินแปลงนี้จะมีขนาบอยู่ทั้งสองด้าน ทั้งด้านข้างทั้งสองด้านเลยนะครับ น้ำค่อนข้างใสมากเลย มีปลาว่ายอยู่ในน้ำด้วยครับ แปลงนี้ลักษณะรูปทรงที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีประชากรจำนวนมาก อยู่ติดทั้งถนนซุปเปอร์ แล้วก็ทางหลวงสายเก่าที่ไปจากลำพูนเชียงใหม่ครับ รอบๆแปลงที่จึงมีบ้านของชาวบ้านอยู่ ล้อมรอบค่อนข้างเยอะครับ และในปัจจุบันรอบๆที่แปลงนี้ก็จะมีบ้านจัดสรรขึ้นอยู่อีกหลายโครงการเลย ตอนนี้เราเดินเข้ามาภายในสวน เราจะเห็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะมีลำเหมืองอีกเหมือนกันครับ น้ำด้านนี้ก็จะใสเหมือนกัน แล้วก็จะเห็นลำไยภายในสวนครับ อายุของต้นลำไยก็ประมาณ สิบกว่าปีครับ สามารถที่จะให้ผลผลิตต่อไปได้อีกหลายปีพอสมควรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ เนื้อที่สามงานกับแปดสิบสี่ตารางวา จะมีแนวรั้วกั้นบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนี่ใช้แนวของลำเหมืองธรรมชาติ เป็นแนวกันเขตครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะสังเกตเห็นบ้านของเพื่อนบ้าน อยู่อีกหลายหลังเลยนะครับ ท่านใดที่มาซื้อที่แปลงนี้เพื่อจะปลูกบ้านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะเปลี่ยว เพราะแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนเลยครับ ในสวนนี้ก็จะมีการดูแลอยู่อย่างสม่ำเสมอ ก็จะสังเกตเห็นนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็มีการตัดหญ้า แล้วก็มีการตัดตอนกิ่งบ้างครับ ที่นี่ดินดีน้ำดี ต้นลำไยนี่ไม่ได้เดินระบบน้ำไว้นะครับ ถ้ามีการดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็จะให้ผลผลิตที่สูงมากเลยนะครับสำหรับลำไยในสวนแห่งนี้ แปลงนี้ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้รวมค่าโอนให้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ ห้าสี่หนึ่งห้า ผมอาร์ตครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป ขอบคุณครับ